ช่วง Modern Food Good Kitchen
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Modern Food Good Kitchen นะคะ หลังจากที่ไปตระเตรียมของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะสาธิตเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ เอาเป็นว่าเรามาดูแลในเรื่องของการทำสปาเกตตี้คาโบนาร่ากันเลยก็แล้วกันนะคะ เปิดเตาปุ๊บนะคะ ก็มาเลือกว่าเราจะเลือกหัวเตาอันนี้นะคะ นี่ขึ้นมา สิบแปด ระดับนะคะ อย่างแรกนะคะ ผัดเบคอนก่อน เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งมีน้ำมันออกมานะคะ แล้วก็ให้มันมีการกรอบตัวของมันสักนิดนึงนะคะ โอ้ รอสักพักหนึ่งรอเล่น <laughs> เอาละค่ะ เมื่อน้ำมันมันออกมาแล้วนะคะ เบคอนของเราก็กรอบเกรียมขนาดนี้นะคะดิฉันชอบกรอบๆนะคะ เอาน้ำมันออกนะคะ เบคอนค้างไว้ในกระทะอย่างนี้นะคะ ที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ จากนั้นเราก็จะมีการผสมในส่วนของวิปปิ้งครีม จากนั้นก็จะใช้นี่นะคะพาร์มาซานชีสนะคะ เรามาดูกันนะคะ ใส่ในเบคอนเลยนะคะ ชีสพาร์มาซานที่เราผสมเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ผสมเข้าไปในนี้นิดนึง พอหมายถึงว่าตัวครีมเริ่มเดือดขนาดนี้บุ๋มลดระดับความร้อนมาอยู่ที่อ่อนเลยนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะข้นจนเกินไปนะคะ คุณผู้ชมขาดูนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้มันเริ่มหนืดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้คือ Easy Lid อย่างนี้เลยค่ะ เพื่อเก็บรักษาถนอมอาหารได้อย่างดีนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ กดอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดมันมีการเหี่ยวๆอย่างนี้นะคะ แค่อังน้ำอุ่นน้ำร้อนแค่นั้นเอง หรือว่าแช่ในน้ำร้อนนะคะ น้ำอุ่นมันก็จะตึงกลับมา อยากให้ผิวหน้าดิฉันได้อย่างนี้มั่งจังเลยนะ เอาละค่ะ เรามาใส่เส้นกันนะคะ คือทำอะไรให้มันดูง่ายๆอะค่ะ ผมชอบสไตล์นั้นนะคะ เส้นเนี่ยจะมีการดูดนะคะ ในส่วนของครีมสดเข้าไป สุดท้ายนะคะ ไข่แดงสองฟอง ใส่เพื่อให้ตัวคาโบนาร่าสีเหลืองทองอร่ามเข้มข้นและมีความข้นของตัวน้ำอยู่ คุณผู้ชมคะ ข้อแนะนำคืออย่าคนนานและเยอะ เส้นจะแตกไม่เหนียวไม่อร่อยนะคะ อย่างเงี้ยเวลาผัดนะคะดูนะคะ หมุนทำเส้นตลบขึ้นมาอย่างนี้ ครีมข้นของคาโบนาร่ามันจะเกาะแต่ละเส้นของสปาเกตตี้สวยกว่านะคะ เอาละเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ ฝีมือของบุ๋มเองทำง่ายๆ ด้วยกับเครื่องครัวสวยๆอย่างนี้ ในช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามีเมนูเด็ดๆนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวรอกันอยู่ค่ะ สักครู่ค่ะ
สนับสนุนความอร่อยโดย Hafele Functionality for You.